จัง
อือหือเขาเลย
ก็มันอื้อหือกูก็หล่อจังพุ่มพวงไง ทำไมอ่ะ
ถูกต้อง
เออ
เอาใหม่ อย่างนั้นหรือ
เออ
มันไม่คือที่จะมานั่งดื้ออยู่หน้าเวที
มังกรลง
มันไม่คือ
ไม่คือไม่เหมาะอะไรเงี้ย
ที่จะมานั่งดื้ออยู่หน้าเวที
เออ
อะไรจ้ะ มันไม่คือนั่งดื้อหน้าเวที
เออ
ไปรษณีย์ หลักสี่ ยังมีเบล
เออ มีเบล มีนุกมีปายมีแบงค์มีเต๋า
กินง่ายจังวะ
มีมา ทำไม ที่รัก
หนึ่งคำควร
คำควรด้วย หนึ่งคำควร เรา จะไปไหน หนึ่งคำควรแล้วเราจะเข้า
มันไม่ใช่เวลามาท้อง
ช่างรันจวนคิดถึง เสน่ห์ซึ้งควรคานหา
ป้าป๋าจ๋า
ไม่คิดถึงพ่อเลยตอนนี้เนี่ย
ป๋าจ๋า
ป๋าจ๋า
ป้าป๋าจ๋า หนูตามมา ตามมารถไฟ